สวัสดีครับนครสวรรค์วันนี้กลับมาพบกับท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นประจำในทุกสัปดาห์มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาพูดมาคุยกันนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาประเทศไทยเรานี่ก็เรียกได้ว่าเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับปกคลุมไปด้วยอากาศเย็นๆอากาศหนาวแบบนี้เราไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งแล้วต่อพอมาถึงช่วงนี้ อากาศหนาวเริ่มคลายแล้วนะครับกลับเป็นอากาศร้อนและเป็นร้อนแบบที่เรียกว่าร้อนแห้งๆซะด้วยนะครับมีหลายคนก็ห่วงบอกว่าอากาศแบบนี้มันมักจะทำให้เกิดเรื่องของอัคคีภัยได้ง่ายนะครับถ้าเราประมาท เขาบอกว่าไฟไหม้ โจรปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวนะครับเสียหายมากมายแล้วถ้าเกิดไฟไปไหม้ในเรื่องราวของทรัพยากรธรรมชาติอย่างป่าไม้ จะเกิดอะไรขึ้นเราเคยคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ปีนี้อากาศแบบนี้มาเร็วมากเลยทีเดียวเราจะทำอย่างไรกันดีจะมีส่วนช่วยกันได้อย่างไรรวมไปถึงผู้ที่รับผิดชอบตรงนี้มีนโยบายในการดำเนินการตรงนี้อย่างไรนะครับวันนี้เราจะคุยกับหัวหน้า Jaggrit Singtanasarn หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่านครสวรรค์ให้เกียรติกับทางรายการของเราในวันนี้ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอบพระคุณนะที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราปีที่แล้วผมจำได้เราเคยคุยกันครั้งหนึ่งเรื่องของไฟป่าแต่รู้สึกจะเป็นช่วงของสักประมาณเกือบกลางๆปีแต่ปีนี้มาเร็วมากนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นในเรื่องของอากาศที่ที่มันเปลี่ยนแปลงด้วยหรือเปล่าทำให้เรื่องของไฟป่าปีนี้มันมันน่าจะมาเร็วกว่าปกตินะฮะ
ครับก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสภาพอากาศนะฮะอย่างที่
ครับ
ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าในช่วง
ครับ
สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่านะของเราเนี่ยอากาศค่อนข้างหนาว
ครับ ครับ
นะครับซึ่งไอ้สภาพลักษณะนี้มันทำให้ในเรื่องของความชื้นสัมผัสในอากาศนะฮะ
ครับ
มันมันน้อย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้การ ผลัดใบของต้นไม้นะการร่วงหล่นของต้นไม้เนี่ย
อืม ครับ
นะค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาจนถึงเดือนมกราปลายมกรานะต้นกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่าในป่าธรรมชาติเนี่ยนะปริมาณเชื้อเพลิงอันเนื่องมาจากการผลัดใบของใบไม้เนี่ยค่อนข้างมีการสะสมค่อนข้างสูง
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งนะที่สุ่มเสี่ยงนะและล่อแหลมต่อการเกิดไฟป่านะที่กำลังจะเกิดขึ้นในในช่วงเดือนนะหรือที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ในจังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ยนะมีการเกิดไฟป่าขึ้นแล้วในอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยจำนวนเก้าครั้งนะซึ่งข้อมูลตรงนี้นะเกิดจาก
อืม
ข้อมูลที่เราได้รับจากดาวเทียมนะฮอตสปอต
ครับ
นะก็จะมี
ครับ
ดาวเทียมเนี่ยนะมอนิเตอร์นะการเกิดไฟในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันครับผม
ครับ ครับ เก้าครั้งที่ว่าเนี่ยนะครับเสียหายเยอะไหมฮะ
ก็จุดที่ทางหน่วยทางดาวเทียมแจ้งมาเนี่ยนะฮะเราก็จะรับข้อมูลจากทางสำนักนะครับซึ่งจะมีในส่วนของทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสองเนี่ย
ครับ
นะเป็นผู้ส่งผ่านข้อมูลไปยัง
ครับ
หน่วยที่รับผิดชอบในพื้นที่นะครับแล้วเราก็จะเข้าไปดำเนินการตามพิกัดนะที่ทางดาวเทียมตรวจพบ
ครับ อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยในการเข้าไปในการที่เราได้รับข้อมูลที่รวดเร็วเนี่ยก็ทำให้พื้นที่ที่เราเสียหายหลังจากที่เราได้ควบคุมได้เร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยนะเพราะนั้นเฉลี่ยเนี่ยนะครับในเก้าครั้งเนี่ยเราเสียเสียพื้นที่ไปในอุทยานแม่วงซึ่งพื้นที่ทั้งหมดเรามี
ครับ
ห้าแสนกว่าไร่เนี่ย
ครับ
นะเสียพื้นที่ไปสองร้อย สองร้อยสิบเจ็ดไร่ในเก้าครั้งนะครับนะในในใน
อืม รวมๆแล้วครับ
รวมแล้วนะสองร้อยไร่เศษนะแต่ว่า
นะครับ
ส่วนใหญ่ ที่เกิดเก้าครั้งเนี่ยเป็นลักษณะเป็นป่าเบญจพรรณแล้ง
อืม
นะก็คือในเรื่องของป่าไผ่นะเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
ในส่วนของต้นไม้ใหญ่ที่ถูกทำลายโดยไฟเนี่ยนะยังไม่มีนะจะเป็นลักษณะพื้นที่ที่เป็นป่าไผ่ป่ายะคานะฮะที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติแม่วงครับ
อืม สองร้อยกว่าไร่เนี่ยนะฮะคิดเป็นมูลค่าที่เสียหายไปนี่พอประมาณได้ไหมครับว่าเยอะไหมฮะ
เอ่อโดยปกติเนี่ยเราจะมี การคำนวณนะฮะ
ครับ
ความเสียหายอันเกิดจากไฟป่านะครับแต่อย่างที่ผมนำเรียนแล้ว หลักเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของป่าที่เป็นป่าเบญจพรรณ
ครับ
จนไปถึงป่าดิบเป็นหลัก
ฮะ
นะแต่ถ้าเกิดในส่วนที่มันเป็นป่าไผ่ป่ายะคาเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
นะในส่วนนี้เรายังไม่มีเรทในการคำนวณนะแต่ว่าถึงแม้จะเป็นป่ายะคาป่าไผ่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะเราก็ในส่วนเจ้าที่เราก็พยายามที่จะ
ครับ
ควบคุมนะให้เกิด ไฟป่าเนี่ยในการที่จะไม่สามารถลุกลามเข้าไปในป่าเบญจพรรณที่มันมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่านะซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิดตรงจุดนั้นครับนะ
ก็ถือว่ายังไม่ไม่เสียหายเท่าไหร่
ยังไม่เสียหายเท่าไหร่ครับผมฮะ
นะครับผมพูดถึงเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านหัวหน้าบอกเอาไว้ว่าจะได้รับแจ้งหลังจากว่าดาวเทียมเขาจับจับ
ครับ
จับภาพหรือว่าจับความร้อน
จับพิกัดอ่าจับพิกัดบนจับความร้อนบนพื้นโลกครับอ่า
ฮะฮะนานไหมครับกว่าทางเจ้าหน้าที่เราจะเข้าไปดำเนินการที่จะ
เอ่ออยู่ที่จุดที่เกิดเหตุนะฮะถ้าเกิดว่าบริเวณจุดเกิดเหตุมันเข้าถึงได้ง่าย
ดำเนินการ ตรงนั้น ครับ ฮะ ครับ
นะอย่างเวลาเราส่งกำลังเนี่ยเราใช้รถยนต์เข้าไปแล้วเราอาจจะต้องเดินเท้าเข้าไปนะถ้าเกิดเราเข้าถึงได้เร็วเนี่ยนะบางจุดอาจจะใช้เวลาแค่
อืม
สองถึงสาม ชั่วโมง
ครับ
นะเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยไอ้พื้นที่ที่เป็นป่าอนุรักษ์ของเราเนี่ย นะโดยเฉพาะในอุทยานชาติแม่วงเนี่ยไอ้เส้นทางที่เราจะเข้าไปยังบริเวณจุดต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจำกัด
ครับ
นะทางในป่าเนี่ยมีเราไม่ได้มีเส้นทางที่เชื่อมโยงทั่วถึงเพราะโดยหลักแล้วเนี่ยมันเป็นนโยบายที่มันขัดแย้งกันในการที่เราจะตัดเส้นทางเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นป่าอนุรักษ์เพราะฉะนั้นในทุกจุดที่เกิดไฟป่าเนี่ย
ครับ ฮะฮะฮะ ครับ
เราต้องใช้การเดินเท้า
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าถึงได้เร็วได้ช้านะอยู่ที่จุดที่เกิด
คือ
ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการเดิน
พูดง่ายๆแม้แต่จะเป็นแบบทางลูกรังทางเกวียนเหมือนที่เรารู้จักกันสมัยก่อนก็ก็จะไม่มี
มากน้อยแค่ไหนยังไง ไม่มีไม่มีฮะก็จะมีทางเมนหลักที่เราใช้เป็นเส้นทางในการลาดตระเวนใช้ในการตรวจการต่างๆนะที่จะเป็นสามารถที่จะใช้รถยนต์ในการเคลื่อนย้ายกำลังพล
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยไอ้จุดที่เกิดเนี่ยจากที่เราไปวิเคราะห์สาเหตุเนี่ยเราจะพบว่า น่าจะเป็นเรื่องของการที่ชาวบ้านเข้าไป อาจจะไปเก็บหาของป่าเข้าไปในเรื่องของการ ส่องสัตว์เล็กๆน้อยๆอย่างพวกไก่ป่าอะไรต่างๆตามป่าไผ่ตามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งตรงจุดนี้มันก็ไกลบริเวณเส้นทางที่รถเข้าถึงอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะแต่ว่าในส่วนเราเนี่ยนอกจากในเรื่องของดาวเทียมแล้วเนี่ย
ครับ
ของเราเนี่ยยังมีในเรื่องของให้เจ้าที่อยู่ประจำจุดหอดูไฟ
อืม
นะในพื้นที่ที่ล่อแหลมต่างๆแล้วก็ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยเริ่มตั้งแต่เดือนธันวา
ครับ
มกรากุมภานะจนไปถึงเมษาเนี่ยนะฮะเราก็จะมีส่งเจ้าที่ขึ้นไปอยู่ในจุดที่บริเวณที่สูงที่สามารถมองเห็นภูมิประเทศนะได้อย่างทั่วถึงเวลาเกิดควันไฟต่างๆเนี่ยก็จะใช้วิทยุนะในการแจ้งเหตุให้กับทางชุดเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนที่เข้าไปควบคุมอีกทางหนึ่งซึ่งตรงนี้
ครับ ครับ
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการควบคุมดูแลพื้นที่
ช่วงเวลาที่ที่ไฟเกิดไฟป่าขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นช่วงเวลาไหนครับ
ช่วงกลางวันนะครับกลางวันหลักๆก็คือเอ่อสิบเอ็ดโมงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามเป็นต้นไปเนี่ยนะจะเริ่ม
เวลาทำงานเลยนะ
กำลังแบบอากาศกำลังร้อนเลย
ครับ
นะกำลังร้อนเลยเพราะว่าถ้าเป็นช่วง ที่มันอุณหภูมิต่ำนะฮะหรือมีความชื้นอย่างช่วงกลางคืนช่วงเช้ามืดอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
นะ คนอาจจะจุดนะแต่ว่าไอ้ลักษณะการลุกลามของไฟนะต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยาก
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยไอ้คนที่เขามีเป้าประสงค์ที่จะจุดเนี่ยก็ต้องจุดที่มันอุณหภูมิมันกำลังร้อนกลางวันเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยนะ
มันจะได้มันจะได้ไหม้เร็ว
อ่ามันจะได้ลุกลามได้เร็วนะฮะแล้วประกอบกับ บางส่วนเนี่ยนะมีลักษณะความประสงค์ในเรื่องของการบุกพื้นที่ป่า นะก็ใช้ไฟเนี่ยนะเป็นเครื่องมือนะในการที่จะทำให้ป่าเนี่ยโทรม
ๆง่ายดี ครับ
นะพอโทรมเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ เขาก็เข้าไปเก็บริบสุมในขณะที่เจ้าหน้าที่นะ
ครับ อืม
อาจจะไม่ได้มาดูแลในตรงนั้นนะดูแลตรงจุดอื่นตรงนี้มันก็เป็น
ครับ
เป็นเป็นเหตุอันหนึ่งนะที่ทำให้ปัญหาไฟป่าเนี่ยนะมันเกิดขึ้นซ้ำซากนะทุกๆปีนะพอช่วงเข้าฤดูแล้งก็จะต้องไม่พ้นในเรื่องไฟป่าเนี่ยครับ
ก็ยังคงยืนยันหัวหน้ายังคงยืนยันว่าสาเหตุของการเกิดไฟป่านั้นก็คือมนุษย์เรา
ครับยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะ ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าเวลาเราไปบรรยายให้ความรู้ในเรื่องให้กับเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
พอพูดว่าไฟป่าปุ๊บเนี่ย นะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเกิดเวลาเราถามนักเรียนนักเรียนเนี่ยนะฮะว่าเออพวกเรารู้ไหมว่าสาเหตุของไฟป่าเกิดจากอะไร
ครับ
นะบางคนก็บอกไม้ไผ่เสียดสีกัน
อ่าอ่า
นะฟ้าผ่า
ครับ
นะมันเหมือนเป็น สิ่งที่พวกเราท่องกันมาตั้งแต่เด็กนะว่าโอเคเวลาฟ้าไม้ไผ่เสียดสีกันเนี่ยก็ทำให้เกิดไฟป่า
เวลามีลมพัดเข้ามาแล้วไผ่เสียดสีกัน
ลมพัด เสียดสีกันใช่เกิดประกายไฟใช่
เกิดความร้อน ครับ
แล้วเวลาเราเห็นไฟไหม้ในพื้นที่ที่เป็นป่าลึกๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะมองเฮ้ยตรงจุดนั้นคนมันไม่น่าจะเข้าไปถึง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นมันน่าจะเกิดจากธรรมชาติ
ครับ
นะซึ่งในความเป็นจริงจากการที่เราปฏิบัติงานมาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยืนยันเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดจากคน
ครับ ครับ
นะเพราะว่าไอ้ลักษณะไผ่เสียดสีกันที่เราพูดเนี่ยนะฮะ อย่าว่าแต่ลมในธรรมชาติที่มันพัดไปพัดมาให้มันเสียดสีกันเลยแค่เราตั้งใจมานั่งสีกันจนมันร้อนถึงขนาดมันสันดาปเกิดประกายไฟมาแล้วก็ลุกลามเป็นไฟไหม้ป่าเนี่ยมันเป็นไปได้แทบเป็นไปไม่ได้เลยเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ครับ ครับ
บางส่วนบอกว่าเป็นเรื่องของฟ้าผ่า
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีฮะในต่างประเทศในเรื่องของฟ้าผ่าเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเป็น
ครับ ครับ
ลักษณะสภาพภูมิอากาศบางทีฝนไม่ตกฟ้าก็ผ่าในบ้านเขาเนี่ยฮะอย่างในยุโรปอย่างในอเมริกาเนี่ยฮะ
ครับครับ ฮะฮะ
แต่ประเทศไทยเราเนี่ยนะอยู่ในประเทศที่อยู่ในแถบเส้นศูนย์สูตร
ครับ
นะประเทศ
ร้อนชื้นอ่า
ร้อนชื้น นะฟ้าจะผ่าได้ก็คือต้องมีฝนตก
ครับ
นะพอฝนตกโอเคฟ้าผ่าเกิดประกายไฟแต่ถามว่าสภาพพื้นที่ป่าที่มันเปียกชุ่มไปหมด
ยังไงก็
นะต้นไม้ที่ป่าก็เปียกมันไม่มีสิทธิ์ที่มันจะลุกลามไปเป็นไฟป่าได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมก็พยายามที่จะเผยแพร่ให้ความรู้กับนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปนะให้ปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่ว่าโอเคไอ้สิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นไฟป่าเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากมนุษย์เพื่อ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
จะได้หันมาช่วยกันในการบอกกล่าวในการรณรงค์ว่าโอเคจะทำยังไงให้คนที่เคยไปจุดเนี่ย ไม่ไปจุด นะฮะเพราะถ้าเกิดเรายังเข้าใจว่าเกิดจากธรรมชาติเนี่ยไอ้ความสำคัญที่เราจะไปให้ ให้กับคนที่มันจะจุดเราก็จะให้ความสำคัญมันน้อยลงไป
ถ้าเรา ถ้าเราคิดว่าเกิดจากธรรมชาติเราเห็นไฟป่าเราคิดว่าเป็นธรรมชาติก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็ดับเอง
ใช่เพราะนั้นเราก็จะไม่ได้ทำอะไรต่อว่าเฮ้ยแล้วเราจะต้องมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์กันยังไงมาสร้างจิตสำนึกกันยังไงเราก็จะไปละเลยตรงจุดนั้นซึ่งมันจะเกิดความเสียหาย
ครับ ครับ ถ้า เราจะมาพูดกันตรงๆเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าเราเดี๋ยวเราจะได้พูดกันถึงว่าพิษร้ายพิษภัยของของไฟป่าเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนอกเหนือจากเสียทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้
ครับ
สาเหตุใหญ่ๆที่เขาจุดเนี่ยนะฮะ พอจะบอกได้ไหมว่าว่าสาเหตุอะไรบ้าง
เอ่อเยอะนะฮะหลายสาเหตุนะแต่หลักๆถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นในป่าธรรมชาติ
ครับ
ในป่าธรรมชาติเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่องของการเก็บหาของป่าบางทีเนี่ยในทัศนคติที่ผิด
ครับ
เรื่องของการเก็บหาผักหวานอย่างเงี้ยเห็นไหมเวลาเราเราจะเห็นว่าเวลาคนเก็บหาของป่ามาขายเอาผักหวานมาวางขายตามข้างทางอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
บางคนเขาก็เชื่อว่าถ้าเราเผาต้นมันมันแตกใหม่นะผักหวานมันจะออกดี
อืม
นะหรือในเรื่องของเห็ดโคน
ครับ
ใช่ไหมที่เขาไปเก็บหาในป่ามาขายกันตามท้องตลาดเนี่ยนะเชื่อว่าโอเคถ้าเผามันไอ้พวกเชื้อเห็ดเชื้ออะไร
จะแตก
นะถึงฤดูมันมันจะแตกดี
ครับ
นะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อพวกเข้าไป ยิงสัตว์สัตว์ป่านะมันจะทำให้การย่องสัตว์นะมันทำได้ง่ายถ้ามันไม่มีไอ้พวกเอ่อ
ครับ
อะไรล่ะพวกใบไม้กิ่งไม้แห้ง
ครับ
นะที่อยู่ตามผิวดินเนี่ยเวลาเดินไปต่างๆมันจะมีเสียงแล้วก็เป็นในเรื่องของพวกเห็บ
อืม
เห็บที่มันอยู่กับพวกสัตว์ป่าพวกเก้งพวกกวางอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดเผาแล้วเนี่ยมันก็จะไปฆ่าไอ้พวก
อืม
สัตว์พวกนี้ซึ่งไอ้คนที่มันไปเที่ยวป่าเนี่ยมันก็จะต้องไปโดนพวกเห็บพวกอะไรกัดเพราะนั้นมันก็ใช้ไฟเนี่ยเป็นตัวนำร่องเลยในการที่จะสามารถเข้าไปล่าสัตว์เข้าไปอะไรได้นะอันนี้ก็เป็นหลักๆนะครับ
อืม พูดถึงมูลค่าของของป่าที่ไปเก็บอย่างผักหวานเนี่ยนะฮะเก็บครั้งหนึ่งขายผมว่าก็คงจะได้ไม่เท่าไหร่
หลักร้อยครับ
หลักร้อยเห็ดโคนนี่อาจจะแพงหน่อย
ครับ
นะครับรวมไปถึงสัตว์ป่าถ้าล่าเอามาขายเนี่ยผมว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่เห็นเขาก็ต้องจับอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่คนเหล่านี้ก็ก็ยัง ก็ยังกระทำกันอยู่
ครับ
อาจจะเป็นด้วยสาเหตุอะไรพอจะพอจะที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
เออ ก็น่าจะในเรื่องของการที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของทรัพยากร
อืม ครับ
พอเขาไม่รู้ว่ามันเหมือนกันขี่ช้างจับตั๊กแตนอย่างที่อย่างที่พูดเมื่อสักครู่นะครับว่าเก็บผักหวานเอามาขายหลักร้อยแต่
อืม
ไฟที่มันไหม้ป่าไปอาจจะเป็น
ใช่ฮะ
สิบไร่ร้อยไร่นะไอ้ทรัพยากรที่เกิดจากความเสียหายจากไฟเนี่ยมันมากกว่าไอ้สิ่งที่เขาได้เยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าทำไมเขาไม่เล็งเห็นตรงจุดนั้นก็เพราะเขายังไม่รู้เขายังไม่เข้าใจหรือเขายังไม่มีจิตสำนึกในการที่จะรักในการที่หวงแหนทรัพยากรซึ่งเขาอาจจะมองว่ามันไม่ใช่ของเขา
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมมันเป็นป่าธรรมทำป่าธรรมชาติ
พูดพูด เราพูดถึงตรงนี้แล้วคนถ้าถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้าไปเผาป่าก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ระแวกชายชายชาย
ถูกต้องครับส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนในพื้นที่ทั้งสิ้นนะแล้ว
ขอบเขต ครับ
โดยปกติเนี่ยคนที่อยู่ไกลจากตัวเมืองไปนะโดยเฉพาะพวกชาวบ้านราษฎรที่ทำไร่อยู่กับติดพื้นที่ป่าพวกเนี้ย
ครับ
วิถีชีวิตเขาเนี่ยเป็นคนที่มีรายได้น้อยอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจ
ครับ
จริงๆมันก็เป็นตัวที่ไปบีบบังคับให้เขาจำเป็นที่ต้องมีวิถีชีวิตที่ต้องทำอย่างเงี้ยทุกปีทุกปี
ครับครับ
นะครับ
แล้วทางทางทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับได้เข้าไปรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องความเสียหายที่เกิดจากการการเผาป่ากับทางชาวบ้านเหล่านั้นบ้างไหมครับ
เราทำตลอดนะเราตรงนี้เราถือเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเราเลยนะในช่วงฤดูที่ไม่ใช่เป็นช่วงฤดูไฟป่าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะเราก็จะเข้าไปรณรงค์ไปอบรมนะให้ความช่วยเหลือ
ฮะ
นะสร้างในเรื่องของมวลชนสัมพันธ์กับชาวบ้านกลุ่มเหล่านี้นะเพราะนั้นเวลาเขามีอะไรเนี่ยเราก็พยายามเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนเขา
ครับ ครับ ครับ
นะเพียงแต่ว่าปัญหาของไฟป่าเนี่ย นะมันค่อนข้างเซนซิทีฟคือมันเกิดง่ายมาก
ครับ
นะโดยเฉพาะในฤดูแล้งและปริมาณเชื้อเพลิงที่มันแบบมีอยู่ทั่วไป
ครับ
นะทั้งป่าเนี่ยบางทีเราคนร้อยคนนะเราอาจจะ สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจให้เขาได้สักเก้าสิบคนอีกสิบคนเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
นะถ้าเขาไม่เอากับเราเนี่ยไม่ขีดแค่การเดียวเนี่ยมันก็ปัญหามันก็เกิดนะซึ่งตรงนี้เราก็พยายามทำเต็มที่นะอย่างดีที่สุดนะก็
ครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราทุ่มเท ในเรื่องของมาตรการเชิงรุกนะซึ่งตรงนี้เราถือว่าเป็นมาตรการเชิงรุกนะคือว่าถ้ามันไม่เกิดเลยเนี่ยมันดี
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ต้องไปดับ
ใช่
นะแต่ว่าถ้ามันเกิดไอ้ความจำเป็นที่ต้องดับก็ยังมีนะเพราะนั้นไอ้มาตรการเชิงรุกที่เราพยายามทำในช่วงที่ไม่ใช่เป็นช่วงฤดูไฟเนี่ย
ครับ ครับ
เราพยายามอย่างเต็มที่อยู่แล้วรวมทั้งหน่วยหน่วยเหนือซึ่งเป็น
ครับ
ต้นสังกัดเราก็มีแผนงานมี
ครับ
งบประมาณโครงการต่างๆในการให้เราอบรมในเรื่องของการที่เรามีปฏิสัมพันธ์มวลชนกับชาวบ้านตลอดอยู่แล้วครับ
ครับ จริงๆแล้วเราเขาเขามีกฎใช่ไหมฮะว่าห้ามห้ามเข้าไปหาไปล่าสัตว์ไปหาของป่าไปทำอะไรแบบนั้นมีเป็นกฎหมายมีอยู่แล้ว
มีฮะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติหรือเขตป่าอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีกฎหมายนะอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติก็มีพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
ครับ
นะในส่วนของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็มีพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งในช่วงก่อนฤดูแล้งแต่ละปีเนี่ย แต่ละจังหวัดก็จะมีการประกาศเขตควบคุมไฟป่าของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ ครับ
นะมีการระบุอัตราโทษตามกฎหมายต่างๆในกรณีที่บุคคลเข้าไปจุดไฟและทำให้ไฟลุกลามไหม้ป่า
ครับ
นะหรือไหม้ข้าวของของคนอื่นเขาในกรณีที่เป็นพื้นที่ที่เป็นไร่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะในส่วนของระเบียบและกฎหมายเราก็ได้ดำเนินการมันมีอยู่แล้วแล้วเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ออกออกกระจายข่าวนะผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะตรงจุดนี้ก็
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ
เเราก็พยายามทำนะเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมนำเรียนว่า แม้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเล็ดลอด
ฮะฮะ
นะที่เราพยายามดีที่สุดแล้วเนี่ยนะด้วยเงื่อนไขของการเกิดมันง่าย
ครับ
นะแล้วก็ด้วยสภาพพื้นที่ สี่ห้า แสนไร่เนี่ยนะครับ
ครับ
นะเรายกตัวอย่างว่าหลังบ้านเราเนี่ยนะสมมุติเรามีพื้นที่สักสองร้อยตารางวามีบ้านเดี่ยวอยู่นะฮะ
ครับ
บางคนชอบปลูกต้นไม้หลังบ้าน
ฮะ
นะแล้วเราคิดว่าเราลองดูช่วงฤดูแล้งเนี่ย เราไม่กวาดใบไม้แห้งที่มันร่วงมาตั้งสองวันเนี่ยโหเราเดินไปหลังบ้านนี่มีแต่ใบไม้เต็มไปหมดเอาแค่
ครับครับ
ร้อยสองร้อยตารางวาแต่นี่มันสี่ห้าแสนไร่
ครับ สี่ห้าแสนไร่
แล้วมันร่วงมาพร้อมๆกันหมด
ครับ
นะในช่วงที่มันเป็นป่าผลัดใบเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการเกิดมันค่อนข้าง
ครับ
เซนซิทีฟมากแล้วมันเกิดได้ง่ายมาก
ครับ ครับ
นะปัญหามันมันเป็นอย่างนี้ครับ
ก็คือว่าเป็นเป็นจะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน
ครับ
นะครับที่จะจะดำเนินการตรงนี้แต่ทางทางหน่วยงานที่รับผิดชอบทางสถานีนี่ก็ก็ดำเนินการอยู่นะครับ
ครับผม
ตามกฎตามระเบียบและทุกครั้งนะฮะรู้สึกจับได้บ้างไหมครับคนที่ที่จุดไฟเผาป่า
ครับ คือเรื่องของคนจุดเนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยเราบางทีเราได้รับนโยบายจากผู้ใหญ่ว่าเออ ลองเชือดไก่ให้ลิงดูบ้างพยายามจับตัวคนจุดให้ได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วเอาไปลงโทษทางกฎหมายแต่
ครับ ครับ
ไอ้ปัญหาไฟป่าเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนอะ พื้นที่มันกว้างแล้วกว่าเราจะเห็นนะอาจจะทางหอหรือทางไอ้ดาวเทียมที่จับจุดฮอตสปอตต่างๆเหล่านี้นะกว่ามันจะเป็นควันขึ้นมาหรือกว่าพื้นที่ที่มันจะขยายพอที่ดาวเทียมมันจะจับความร้อนที่มันอยู่บนผิวโลกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไอ้คนจุดมันไปไหนตอนไหนแล้วไงฮะ
คือพูดง่ายๆจับไม่ได้ขนังคาเขา
อ่า ใช่คือจุดเนี่ยโอ้กว่ามันจะลามกว่ามันจะลุกเป็นพื้นที่มีควันให้เราเห็นเนี่ยไอ้คนจุดมันไปแล้ว
ครับ ครับ
นะมันไม่เหมือนกับ คนที่ไปลักลอบตัดไม้
ครับ
นะเอาเลื่อยโซ่ไปเลื่อยจื้อจื้อจื้ออยู่นะเราไปถึงโอ้มันยังอยู่คาตอเลยเราเข้าไปจับได้หรือกำลังแบกล่าสัตว์มา
อ่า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  ครับ ครับ ฮะฮะ
แบกมาไปเห็นจะๆอะไรต่างๆนี้แต่ไอ้คนจุดไฟเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะเรายังไม่ได้มีคดีในเรื่องเรื่องการจับจุดคนเผาป่าได้เลย
ครับ ครับแต่ถ้าถ้าจับได้ก็ก็มีข้อกำหนด
นะครับ ก็ดำเนินการตามกฎหมายนะเพราะมันมีกฎหมายอยู่แล้ว
กฎหมายของอะไร แต่ก็ต้องก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่า ถ้าทราบว่าเป็นคนทำไมไม่ไปจับบางทีก็อย่างที่ท่านหัวหน้า Jaggrit บอกบางทีมันเป็นงานยากเหมือนกันที่จะไปจับแบบนั้น
ครับใช่แล้วการพิสูจน์ความผิดก็ค่อนข้างยากอย่างที่ผมบอกไม่ขีดก้านเดียว
นะครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วกว่าเราจะรู้สี่ห้าชั่วโมงหลังจากคนที่จุดไม้ขีดไปไหนตอนไหนแล้ว
ครับ
แล้วเราจะไปควานตัวไม่ต้องอะไรหรอกครับอย่าว่าแต่ในป่าธรรมชาติเลย
ครับ
บริเวณ พื้นที่ของเส้นทางหลวงต่างๆเราจะพบว่าในฤดูแล้งเนี่ยเวลาเราขับรถเนี่ยนะ
ครับ
จะเห็นไฟ
เห็นฮะ
นะบางทีเห็นไฟไหม้หญ้าตามสอง
ครับ
สองข้างถนนเนี่ย บางทีเนี่ยผมขับรถไปเนี่ยเห็นจะจ่าเลยคนเดินจุดเอามอเตอร์ไซค์จุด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 เนี่ย
ครับ
นะในการดำเนินการของคนตรงนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ผมยังไม่เห็นมีคดีตรงจุดนี้ขนาดที่ว่า
ครับ
รถเข้าถึงง่ายๆนะแต่ไอ้นี่มันเป็นป่าเดิน
ฮะ
สามสี่ ชั่วโมงกว่าจะไปถึงไฟใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยเราก็พยายามอยู่ครับพยายามอยู่
นะครับก็คือไม่ใช่ว่านิ่งนอนใจจับได้รับรองว่าเราก็ต้องดำเนินการ
ครับผม เราต้องส่งคดีดำเนินคดีแน่นอนครับ
นะครับย้อนไปก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยเห็นได้ยินข่าวสองข้างทางถนนสายเอเชียที่มีคนไปจุดหาเศษขวดเศษอะไรไปขายก็
ฮะ
ทำให้เกิดเดือดร้อนกันไปทั่ว
ใช่ทัศนวิสัยการขับขี่เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเหล่านี้
นะครับ ครับ อันนั้นก็ยังจับไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผมฮะ
นะครับผม ย้อนกลับไปที่สองร้อยไร่ที่เกิดมาแล้วนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามูลค่าความเสียหายจะคิดเป็นตัวเงินลำบากเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องของพันไม้เรื่องอะไรบริเวณตรงนั้นนี่มีสัตว์
ครับ ครับ
ป่าอะไรอาศัยอยู่อยู่บ้างไหมฮะ
คือเป็นพวกป่าไผ่ป่าอะไรก็จะเป็นพวกไก่ป่านะฮะแล้วก็พวกสัตว์เลื้อยคลาน
ครับ
ที่อาจจะมีผลกระทบต่อถิ่นที่อยู่อาศัยนะฮะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ตามผิวดิน
ครับ ครับ ครับ
นะแต่ว่าอย่างที่ผมนำเรียนจุดที่เกิดเนี่ยนะมันเป็นบริเวณ ที่แห้งกว่าจุดอื่นเพราะเป็นป่าหญ้าคาอะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้นไอสัตว์ต่างๆที่มันจะได้รับผลกระทบก็น้อยตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นเพียงแต่ว่าตอนนี้ในพื้นที่ที่มัน ถ้าเกิดเหตุแล้วมันจะไปทำลายต้นไม้ใหญ่
ครับ
นะไปทำลายทรัพยากรที่มีคุณค่าหายากรวมทั้งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ของการเลี้ยงดูลูกอ่อนของพวกเก้งพวกกวางเนี้ย
ครับ
เราพยายามจะบล็อกพื้นที่ตรงนี้นะเอาไว้ให้ได้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียหายเสียหายเยอะครับผม
อืม ครับ พูดถึงจำนวนเจ้าหน้าที่เครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการที่จะ ดำเนินการเรื่องของไฟป่าตรงนี้เพียงพอหรือเปล่าในปัจจุบัน
เอ่อก็เพียงพอครับโดยเฉพาะ
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วเรามีในเรื่องของการบูรณาการนะฮะบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะ
ครับ ครับ
อย่างในวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงเนี่ยนะยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีจะมีการซ้อมแผน
ครับ
นะร่วมกันโดยที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
ครับครับ
นะมีปภจังหวัด
ครับ
มีหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
นะทั้งหมดไปร่วมงานกันที่อำเภอแม่เปิล
ครับ
นะมีการซ้อมโดยใช้อากาศยานก็คือ
ครับ
ใช้เฮลิคอปเตอร์
ฮะ
นะในการเข้ามาทำงานดับไฟป่ากรณีที่เกิดเหตุไฟป่าที่มัน
ครับ
หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้ก็จะมีการ
ครับ
สื่อสารกันในแต่ละระดับตั้งแต่ระดับหน่วยงานพื้นที่จนมาถึงระดับอบต
ครับ
อำเภอจนถึงระดับจังหวัดซึ่งตรงนี้เรามีแผนงานมันก็เลยทำให้ในเรื่องขององค์คาพยพต่างๆในเรื่องของคน เครื่องไม้เครื่องมือยานพาหนะต่างๆเนี่ยเรามีเพียงพออยู่แล้วในการที่จะเข้าดำเนินการเพราะว่าเรามีแผนในการที่จะร่วมมือบูรณาการกันครับ
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับ
นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันนะครับของการซ้อมแผนของความร่วมมือของหน่วยงานที่จะมาร่วมกันตรงนี้หลายๆหน่วยงานรวมไปถึงนะครับไฟป่าที่เกิดแต่ละครั้งเนี่ยนะครับคนอยู่ในเมืองไม่ใช่ว่าไม่ได้รับผลกระทบนะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันครับ
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้
ดวงใจมีรักดังเจ้านก
หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ
บินไปไกลแสนไกล
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
หัวใจฉันก็ลอยไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
ขอบคุณครับ ลืมตา แล้วเห็นโลกเป็นสีชมพู
เมื่อต่างเราก็รักเจอเกรงกลัวฉันใดใจเรานั้นแน่นอน
จู่ๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
ขอให้ เธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา
ปล่อยให้เวลาเดินช้าลง
เธอ คิดถึงเธอ
และอยากดูแลบางสิ่ง ให้อยู่กับเราไปนานๆ เมืองไทย ทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน
โอ้ใจนะเออใหญ่ละเมอ
ออกไปสัมผัส
ถึง
แล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
เหล้าทำให้ความดันโลหิตสูง สมองเสื่อม ไตพัง
ก็รู้
Happy Birthday ครับ พี่นวย ขอบใจขอบใจ ครับพี่ครับครับ
รู้ทั้งรู้
เหล้า ทำให้เป็นโรคตับแข็ง เบาหวาน ขาดสติ เกิดอุบัติเหตุ Happy Birthday พี่หน่วย
เฮ้ย
รำลึกถึงพี่ตลอดเวลาครับ
ก็ยังจะให้กันอีก ให้เหล้าเท่ากับแช่ง รู้ไหม
เอา ครับ ไปเปล่าเดี๋ยวไปส่ง ไป
ไปตายอะดิถ้าไปกับคนดื่มอ่ะ เอา เรียบร้อย คิดถึงคนข้างหลังมึง ถ้าจะซ้อนท้ายคนดื่ม
เมย์ ให้เราไปส่งที่บ้านนะ ไม่มีคนอยู่บ้านเหรอ
อืม พ่อแม่เราไปต่างจังหวัดอะ
งั้น ล็อกบ้านดีๆนะ
อืม โชคดีนะ
เรื่องเพศ คิดให้เยอะ มองให้ยาว
ยังคงอยู่ในช่วงเวลาของนครสวรรค์วันนี้นะครับคุยกับท่านหัวหน้า Jaggrit Singtanasarn ท่านหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่านครสวรรค์นะครับถึงเรื่องราวของไฟป่าปีนี้มาเร็วนะฮะ
ครับ
ด้วยด้วยเรื่องของอากาศ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับในช่วงท้ายที่เราคุยกันก็จะมีการ เขาเรียกอะไรนะฮะซ้อมแผน
ซ้อมแผน ซ้อมแผนการดับไฟป่า
มีหลายหน่วยงานไหมฮะที่ที่ร่วมกันครับ
มีหลายหน่วยงานครับก็มีจะมีในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ในจังหวัดนะครับ
ครับ
และในส่วนของอำเภอนะ
ครับ
ซึ่ง ในช่วงที่มีป่าของเราก็จะมีอำเภอชุมตะบง
ครับ
อำเภอแม่เปิลแล้วก็อำเภอแม่วง
อันนี้ไปซ้อมที่ไหนครับ
ซ้อมที่อำเภอแม่เปิลครับบริเวณ
ก็คือที่พื้นที่เลยว่าอย่างนั้นเลยครับ
พื้นที่เลยนะบริเวณพื้นที่ที่เกิดที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเลย
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีทางปภจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
นะซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัด
ครับ
นะโดยตัวท่านเองเนี่ยท่าน
ครับ
จะไปเป็นประธานนะในการซักซ้อมแผนเพราะว่า
ครับผม ครับ
ท่านเองก็เห็นความสำคัญนะของปัญหาไฟป่าของจังหวัดนครสวรรค์เรา
ครับ ครับ
ครับแล้วในวันนั้นเนี่ยเราจะมีในเรื่องการใช้อากาศยานนะในการ
ครับ
ปฏิบัติภารกิจในการดับไฟป่ากรณีที่เกิดเหตุรุนแรงที่ชุดภาคพื้นดินไม่สามารถที่จะเพียงพอที่จะควบคุมได้
ครับ คือหมายความว่าจะใช้เครื่องบิน
ครับผมฮะ
ที่จะขนสารเคมีหรืออะไรสักอย่าง
เครื่องบินในการส่งกำลังเราจะสาธิตในการใช้เครื่องบินในการส่งกำลัง
ครับ ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเวลามันเกิดเหตุเนี่ยไฟป่า
ครับ